อะไรนะครับ
เอาแล้วนะ
พี่ได้บัตรคิวยังครับ มันอยู่ที่ความอดทนด้วยพี่ถามว่าอร่อยไหมผมว่ารสชาติมันก็เหมือนเหมือนกันแต่ผมสวยแค่นั้นเอง
สวยแค่ไหนอะ
สวยไม่สวยพี่คนเนี้ยจนท้องจนคลอดแล้วอะ บอกเขาไปดิเจ๊
อยู่กับร้านเจ๊แขกนะครับ นี่ นี่นะรอก่อนนะ กำลังทำขนมครกนะครับผม นี่นะอันนี้เป็นไส้เขาเรียกว่าไส้ฟักทองนะครับ
อยู่ใน
นี่นะไส้ฟักทองน่ากินมากนะครับ
พี่ครับอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงมันจะมาอีกเยอะเลยนะครับพี่รอสักครู่นะ ไปเอามะพร้าวมาเทก่อนว่ามา อะไรนะครับ พี่ผมจะไม่ต่อต่อความยาวสาวความสั้นกับพี่นะ แต่ละแน่ ดีนะว่ากูมาที่ไก่ที่ถ้ามาแล้วคนต้องกูด้าแล้วเนี่ย จริงๆ รู้ไหมทำไมเจ๊ถึงไม่ได้กินก็เจ๊ไม่รอไงเมื่อคืนก็ยังรอกันยังตีซี่เลย ใช่ครับผมออกงานช่วงนี้ผมออกงานต่างจังหวัดหมดเลยครับ
ไม่ได้นอนเลยอะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นี่นะครับนะคนรอเยอะมากนะ
คนไม่มารอนานขนาดนี้หรอกครับพี่ เอาจริงๆนะครับผมจะบอกลูกค้าเลยนะครับผมเปรียบลูกค้าทุกคนเหมือนดั่งพระเจ้านะครับบางวันเราก็อยากจะตบพระเจ้าเหมือนกันค่ะสารแหน่ ถ้าลูกค้าท่านใดจุกจิกเราจะหยิกหีลูกค้านะคะ
หยิกให้ดูหน่อยดิ
ไม่หยิกหรอกค่ะหีย่อนยานนะคะ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเจ๊พูดคนเดียวไปก่อนนะทำงานแป๊บหนึ่ง
ขอไปในคำหยาบแล้วคลิปเดี๋ยวคลิปแม่งติดเหลืองยิบหายเลยอะ ฮะ นี่คนเยอะมากนะครับ นี่ขนาดประมาณไม่ถึงทุ่มนะ เออ คนมาต่อแถวรอบัตรคิวเยอะมากนะ นี่กาดกาดตลาดของเรานะ นี่ นี่ไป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 ถ่ายรูปอีกแล้ว นี่นะขนมครกนะ อันนี้ที่เหลือเขากำลังรอ เวลานะผม ให้มันได้ที่เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยโรยไส้เพิ่มนะครับ นี่นะอันนี้น่าจะเป็นข้าวโพดนะครับ นี่นะโอ้โห น่ากินไหมล่ะ นี่นะข้าวโพดแท้ๆจากสวนนะจ๊ะ ปิดไปแล้ว อันนี้เป็นพวก น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเผือกนะ น่าจะเป็นเผือกนะครับ เนี่ยไปสารแหน่ถ่ายรูปอีกแล้ว ไปสารแหน่ถ่ายรูปอีกแล้ว นี่นะคนรอถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยคนโคตรเยอะอ่ะ คนเยอะมาก แผนแผนรอบๆนะเผื่อใครอยู่แถวนี้แล้วดูคลิปนี้อยู่นะ ผมคนมุงเยอะแล้วนะเจ๊แขกไปไหนคนมุงแม่งเยอะที่นั่นแหละ ทีนั้นเราจะใช้การบินโดรนมุมสูงขึ้นไปทางนู้นนะครับ นี่นะเขาเอาเชือกมาแล้วนะครับ ขาดตลาดเยอะมากนะ นี่นะ นี่นะ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเจ๊แขกเขาจะเดินมาหาละ ขำอยู่คำเดียวใช่ไหม ขำได้แบบสุดยอดมากเลย
รอรอแถวว่าเสียมารยาทนะเธอแน่
นี่นะครับนะ โหดูว่าคำเนี้ย
พี่อาร์ตรอแป๊บนะ
คนรอเยอะมากนะทุกคนเยอะมากนะ นี่นะเยอะเกินนะ กล้องมือสั่นแล้วเนี่ยผมถ่ายมือสั่นแล้วเนี่ย เครื่องกล้องโคตรร้อนอ่ะ เฮ้ยคน คนรอถ่ายรูปเยอะนะ คนทำขนมครกนี่ก็ทำไปนะครับ ทำเด็กร้องไห้อีกแล้ว ทำเด็กร้องไห้อีกแล้ว รอถ่ายรูปนะ
พี่หนูขอไปอุ่นเตากับโคแป๊บนึงเดินมา
นี่นะสุดยอดเลย ไม่แล้วเดี๋ยวไม่แล้ว
พี่ เอฟ ซี กูเลยเนี่ย จับพี่ปูนี่ไม่ไหวแล้วหัวเปียกหมดแล้ว
นี่นะครับนะ เดี๋ยวผมให้หมดแล้วนะเนี่ย
พี่ใจเย็นนะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ไปก่อนนะ จะได้ไปไปนะ ใช่ครับเขาไปทานตั้งแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้คลอดอะครับพี่
ใช่วันนั้นไปอ่ะแล้วยังไม่ได้ทานแต่ว่าน้ำเดินวันนั้นที่ไป
น้ำเดิน น้ำเดินจริงๆไม่น่ามาถึงวันนี้นะ
แค่แล้วนะแค่แล้ว เปลี่ยนนี้แล้วเป็นขาวอีกแล้ว ใส่ขาวอีกแล้ว นี่นะครับนะ ดูนะ มันมีงูเหลือมนะ นี่นะโรยหน้าแล้วโรยหน้าแล้ว
ใช้เลือกเลยว่า เราลองโรยไม่ได้โรยมันม่วงไปก่อนเลย
เฮ้ยลงไปทำอะไรวะ โห นี่นะครับนะ น่ากินไหม โคตรน่ากินเลยครับเนี่ยไส้มะพร้าวนะ ไส้มะพร้าวก็อร่อยนะครับ พูดถึงอะไส้ มันมีไม่กี่ไส้นะ น่ามีข้าวโพด ฟักทองนะ มันม่วง มะพร้าวนะ แล้วก็เผือกครับ โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เพียงนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ขอบคุณสำหรับตลาดนัดเอ็มไนท์ด้วยนะครับผมที่ เป็นเกียรตินะที่ให้มาถ่ายคลิปรีวิวนะ แล้วก็ ให้เจ๊แขกมาเปิดบูธที่นี่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ